คุณรู้หรือไม่ว่าเชือกสายรัดพลาสติกสามารถขายได้นะครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของเชือกสายรัดพลาสติกแบบนี้นะครับผม พวกนี้ต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เคยสั่งของออนไลน์บ่อยๆนะครับ หรือว่าต้องแพ็คของขายกับลูกค้านะครับ เชือกเศษเชือกพวกนี้สามารถขายได้ทุกสี ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีดำ สีอะไรก็ตามแต่สามารถขายได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเชือกพลาสติกนะครับ ปกติแล้วหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทจนถึงสี่บาท แล้วแต่ช่วงเวลานะครับผม เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ต้องไปหาที่ทิ้ง เก็บเอามาขายได้เลยนะครับผม และสำหรับร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลย ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับ และสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้าน คุณไม่ต้องกังวลครับ เพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับ ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับ หรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่น ลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับ ขอบคุณครับ